เจริญพรญาติโยม นี่เป็นคุณพี่เท่ากับโยมพี่สาวนี่เท่ากับโยมพี่ชาย สองท่านนี่แหละที่เป็นเจ้าภาพหลักถวายที่ให้กับวัด แล้วทางวัดเราก็ได้ขายไปแล้ว แล้วก็แปรรูปเป็นเงินแล้ว ในจำนวนเงินที่ขายไปนั่นก็คือ 100,000 บาท แต่ว่าเขาถวายส่วนตัวต่อมาอีก 10,000 เนาะเพื่อใช้กิจการในวัด
บอกชื่อเพิ่นไปเลยก็ได้ค่ะ ตอนนี้มันจะได้ไปขึ้นบนโซเชียลเนาะอุไรพรศรีเชียงหวาง
ใช่ คุณโยมพี่คือคุณโยมพี่อุไรพรศรีเชียงหวาง
นาที
คุณ
นาทีศรีเชียงหวาง
นาทีศรีเชียงหวาง
นา
นี่แหละคือสองท่านเป็นเจ้าภาพหลักที่ท่านถวายที่ให้วัดแล้ววัดเราขายแล้ว ก็คือมีโยมมาซื้อแปรรูปเป็นเงินแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะต่อไปก็กระบวนการต่อไปของเราทางวัดเราก็จะได้สร้างห้องน้ำ ก็ เจริญพรขอบคุณขอบอกขอบใจทุกสายบุญ แล้วก็ทุกท่านที่ชมเป็น FC ของวัดผู้ติดตามของวัด จะได้ดูความก้าวหน้าและการอัปเดตข้อมูลต่างๆของวัด ก็เป็นสายบุญของเราอีกสายหนึ่งนี่โยมพี่ท่านอยู่ที่สมุทรปราการอยู่ภาคกลางท่านมาร่วมทำบุญกับเรา แล้ววันนี้นู่น ก็เอาลูกชายมาบวชเป็นเณรอยู่ที่วัดของเราก็จะอยู่ด้วยวัดเรา เดี๋ยว อาจารย์ก็จะพาไปปฏิบัติธรรมอีกอยู่วัดหนึ่งที่ตรงนั้นจะเงียบ
อาชีพณตอนนี้ทำเป็นนักธุรกิจของบริษัทยูนิพลัสกรุ๊ป
ตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัว
ธุรกิจเครือข่ายยูนิพลัสกรุ๊ป
เครือข่าย เครือข่ายท่านก็ทำอยู่ที่กรุงเทพนะแต่ท่านก็สองท่านก็มีความสามารถสูงมาก ยังไงก็ขอขอบคุณขอบอกขอบใจ เป็นไงก็เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ในศาสนาทำบุญทำทุกสิ่งทุกอย่างทางศาสนา ได้บุญตลอดเวลาขอบุญที่เกิดขึ้นตลอดเวลาจงค้ำชูท่าน ให้เจริญด้วยหน้าที่การงาน เจริญด้วยทรัพย์ เจริญด้วยโชค เจริญด้วยลาภ แล้วก็ขอมีความสุข ขอเทวาทุกชั้นพระพรหมทุกพระองค์โปรดจนบันดาลให้โยมจงประสบแต่สิ่งที่สมมุ่งมั่นปรารถนาตลอดไป จากวัดภูหินตัดเจริญพร